อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกคนกันนะครับอยู่กับผมในบรรยากาศของก่อน8โมงนะฮะตอนนี้ก็ประมาณอีกประมาณ20นาทีก็จะ8โมงนะครับบรรยากาศกำลังดีเลยทีเดียวเนาะทุกคนครับเมื่อวานนี้มีอุบัติเหตุมีนักแข่งไม่จบการแข่งขันเนี่ย ออกจากการแข่งขันไป3คนครับ ก็คือช่วงแรกๆเลยการปะทะกันของออกุสโต เฟอร์นันเดสแล้วก็ทากากิ Nakagami ทั้งคู่นั้นเป็นนักขับทดสอบด้วยกันเลยนะฮะแต่เฟอร์นันเดสนั้นลงเก็บข้อมูลนะครับไม่ได้ลงในฐานะของไปแทนใคร ในขณะที่นักขับทดสอบของ Honda อย่าง Nakagami นั้น ลงไปทดแทนก้องสมเกียรตินะครับที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือดิกเกียครับฟาบิโอ ดิจานนานโตนิโอแต่อันนี้ไม่มีคู่กรณีนะครับดิกเกียเนี่ยพลาดล้มไปเองการปะทะกันของเฟอร์นันเดสก็คือนักแข่งของยามาฮ่าเนี่ยนะครับก็เข้าโค้งไปแล้วก็หน้าพับไป หน้ารถพับไปแล้วก็ถลายไปกวาดเอา Nakagami อุบัติเหตุคราวนี้ทำให้นักแข่งชาวญี่ปุ่นนั้นบาดเจ็บที่หัวเข่าด้านขวาครับ เอ็นไขว้หลังครับ เอ็นไขว้หลัง มีรอยฉีกขาดว่างั้นนะครับทีม อัปเดตมา แล้วก็ไม่สามารถที่จะลงแข่งขันได้อยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องที่แปลกแต่จริงนะเพื่อนๆครับถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ที่ก้องสมเกียรติบาดเจ็บแล้วทำให้ Nakagami ต้องมาลงแทนเนี่ยก็คือบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่าด้านขวา เหมือนกันครับ แต่ของก้องในคราวนั้นไปบาดเจ็บตอนที่ซ้อมโมโตครอส ก็คือในช่วงระหว่างรอการแข่งขันนะฮะก็ไปลงฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ไป ล้มไปอุบัติเหตุมาแล้วก็ก้องก็ผ่าตัดไปแต่รู้สึกว่าของก้องจะเป็นเอ็นไขว้หน้านะฮะประมาณนั้น แต่แน่นอนนะครับว่า เวลาเราเกิดอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับเส้นเอ็นหัวเข่าเนี่ยมันจะเซนซิทีฟมาก ผมเองเคยคุยกับบางคนนะครับที่เขามีประสบการณ์ ที่บอกว่าเคยผ่าตัดหรือว่าเคยรักษาตรงนี้มาเขาบอกว่ามันเป็นจุดที่ถ้าได้เจ็บตรงเส้นเอ็นเนี่ยนักแข่งก็จะต้องระวังหรือนักกีฬาเนี่ย ถ้าเป็นที่เอ็นหัวเข่าปุ๊บแล้วต้องผ่าตัดต้องอะไรเนี่ยมันจะต้องพักยาวบางคนเนี่ยครึ่งปีเลยฮะ หรือถ้าหนักจริงๆเนี่ยอาจจะเลยนั้นไปด้วยซ้ำ แต่เราเข้าใจนะครับว่าการรักษาแบบคนทั่วไปอย่างพวกเราก็อาจจะเป็นอีก รูปแบบหนึ่ง step หนึ่ง แต่ของนักกีฬาเขาก็อาจจะมีแต่ว่าที่มันอาจจะยกระดับขึ้นไปอีก ก็พยายามที่จะมองในแง่บวกนะครับว่า ก้องหรือแม้กระทั่ง <coughs> ทากาเนี่ยนะครับก็น่าจะมีระยะเวลาที่ รวดเร็วขึ้นกระชับขึ้น ผมเคยเจอหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่าเคยเจ็บที่เข่าหลายหนสมัยก่อนสมัยที่เตะฟุตบอลนะฮะแต่ก็ไม่ได้เคยไปตรวจไปอะไรก็เลยไม่รู้ไงแต่รู้สึกว่าพอเจ็บที่เข่าปุ๊บเนี่ยมันเซนซิทีฟตรงที่ว่ามันทำไมมันนานจังมันรู้สึกว่ามันนานนะฮะกว่าที่แบบว่ามันจะกลับมาปกติเนี่ย มันก็จะเจ็บจะปวดอยู่นั่นแหละแล้วต่อให้มันอาการเจ็บอาการปวดมันทุเลาลงไปเนี่ย แต่เหมือนมันยังรู้สึกว่าไม่คล่องตัวนะฮะจะต้องเคลื่อนไหวจะต้องอะไรเนี่ย นี่แหละฮะก็คือคงจะเป็นเรื่องที่ชัดเจนนะครับตามที่หลายๆท่านให้ข้อมูลกับผมมาครับว่า ถ้าเจ็บที่เอ็นหัวเข่าเนี่ยถือว่ามันจะมีระยะเวลาที่อาจจะยืดยาวออกไปกว่าจุดอื่นประมาณนั้น ก็ถามว่า เป็นอุบัติเหตุที่ มันเป็นผลกระทบจากข้อผิดพลาดของนักแข่งคนอื่น กรณีที่จะถูกลงโทษหรือไม่ถูกลงโทษเนี่ยเขาจะตีเป็นอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าไปล้มก่อนแล้วถลายไปอันนี้เนี่ยเขาจะตีเป็น ไม่มีบทลงโทษครับ เราแบบว่าอยู่ๆขับมาเสร็จปุ๊บแล้วทีนี้เราอาจจะเข้าเกิน limit หรือเราอาจจะแต่เบรกแรงไปหน่อยหรือว่ายางไม่ร้อน grip ยังไม่มาอย่างเงี้ย เราหน้าพับไปปุ๊บแล้วล้มแล้วถลายไปนะครับด้านข้างไปกวาดอีกคนนึงอันนั้นก็คือส่วนมากจะไม่เจอบทลงโทษครับ ก็คงจะเป็นเคสเดียวกันนะครับ กับของเมื่อวานนี้แล้วก็แต่ถ้าเป็นอยู่ๆแบบว่าชนตุ้มไประยะอะไรไม่ต้องล้มก่อนเนี่ย อันนี้สจวตเขาจะพิจารณาว่า ควรจะมีบทลงโทษ ก็คือให้เข้าใจง่ายๆนะถ้าล้มปุ๊บแล้วไปชนเนี่ยอันนั้นโอเคนะครับอาจจะรอดแต่ไม่ล้มอยู่ๆพุ่งตุ้มเลยเนี่ยนั่นแหละฮะ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับผมก็ มั่นใจ 100% ว่าทุกเคสนะครับนักแข่งไม่มีใครอยากจะไปชนเพื่อนนักแข่งด้วยกันหรอกมันก็เป็นอุบัติเหตุ ถึงได้บอกทุกคนตลอดย้ำตลอดนะฮะว่าเราอย่าไปจงเกลียดจงชังนักแข่งเลยนะต่อให้นักแข่งคนนั้นเราจะไม่ชอบขี้หน้าเขาเราจะไม่ชอบ วิธีการพูดการจาวิธีอะไรต่างๆแล้วแต่นะครับ ก็คือพวกเขาเอา ชีวิตเนี่ยไปแขวนอยู่บนความเสี่ยงเพื่อที่จะทำให้พวกเราเนี่ยมีความสนุกสนานมีความบันเทิงในการรับชม มันก็แค่นั้นนะฮะการแข่งขัน ทุกคนมีโอกาสที่จะเจออุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ถูกกระทำหรือว่าจะไปกระทำคนอื่น แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ย้ำนะครับไม่มีใครตั้งใจหรอกไม่มีใครอยากให้ตัวเองเจ็บหรอก เพราะว่าอุบัติเหตุแต่ละครั้งเนี่ย มันไม่มีใครกะเกณฑ์ได้ครับว่าผลที่ตามมามันจะหนักจะมากจะเบาจะน้อยยังไง บางทีก็เหมือนจะเจ็บหนักอย่างไอโอกุระใน high side เห็นไหมฮะก่อนหน้านั้นในวันศุกร์ ลงกระแทกมาเนี่ยรถเหวี่ยงไปหน่อยเดียว ไม่เป็นไรฮะ เป็นประมาณนั้นแต่บางทีดูเหมือนว่าล้มเบาๆเอ๊ะทำไมถึงเจ็บได้หนักได้นั่นแหละถ้ามันโดนจุดที่มันสำคัญพอดีอย่างเงี้ย เนาะ ก็ถือว่าเสียหายกับ Honda ไหม สิ่งที่ภาวนาในตอนนี้ก็คือ เวลา1เดือนจากนี้ไปเขาจะพักยาวครับ เขาจะพักยาวภาวนาให้ก้องเนี่ยกลับมาให้ได้ทัน ก้องก็คือ ผ่าตัดก็มาพักหนึ่งแล้วนะฮะ อาการเดียวกันนี่แหละที่บอกไป แล้วก็จะต้องบวกเวลา1เดือนจากนี้ไปอีกก้องก็น่าจะได้พักก็ร่วมๆเกือบ2เดือนนะฮะ ก็หวังว่า จะสามารถลงสนามที่13ได้นะครับโดยที่แบบว่าไม่ได้อะไรต่อให้ไม่ 100% เท่าไหร่นักก็คือขอให้ลงได้นะฮะ ตอนนี้นักแข่งนักขับทดสอบของ Honda เนี่ยเขามี3คนนะ ก็คือ คนที่อยู่ดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับสเตฟาน บราเดลนะฮะหมายเลข6นักขับทดสอบชาวเยอรมัน แล้วก็ที่เพิ่มมา2คนในปีนี้ก็คือ ทากากิ Nakagami คนนี้ครับนักแข่งหมายเลข30ที่เจออุบัติเหตุไปแล้วก็หมายเลข41ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันอเลส เอสปาการโร แต่หน้าที่การลงสนามนั้นดูเหมือนว่า Honda เขาจะให้แค่ Nakagami กับเอสปาการโรครับ ส่วนสเตฟานบราเดลนั้นแม้ว่าจะอยู่ในทีมทดสอบเนี่ยแต่ก็ อาจจะทำงานที่โรงงาน อะไรประมาณนั้น หรือไม่ก็คือ private test บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่การลงสนามในสุดสัปดาห์ของการแข่งขันจริงๆเนี่ยจะเป็น2คนนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าทากะ หายกลับมาไม่ทัน1เดือนนี้ แต่ Honda เองจำเป็นที่จะต้อง ทดสอบรถนะครับส่งนักแข่งไปลง wild card อะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้ก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของเอสปาการโรนะฮะเหมา ก็ยังดีนะครับที่มีนักขับทดสอบอยู่2คน3คน ถ้าย้อนไปในปีที่แล้ว ก็มีอยู่คนเดียวถ้าเจ็บมาปุ๊บเนี่ยแล้ว นักแข่งตัวหลักตัวจริงก็คือกล้องเนี่ยก็เจ็บ นักขับมาทดแทนเนี่ยก็เจ็บไปอีกเนี่ย อันนั้นก็ถือว่าจะเป็นงานเข้า Honda กำลังอยู่ในช่วงของการเร่งรีบนะครับในการพัฒนารถ นี่ก็คือ เป็นสิ่งที่เป็นแฟน Honda ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะแต่ก็เข้าใจครับว่ามันเกิดขึ้นแล้วอุบัติเหตุเนาะ การทำงานมันก็จะต้อง Honda จะต้องมาจัดระบบใหม่หลังจากนี้ไป สิ่งแรกอย่างที่บอกไปครับว่าลุ้นให้กล้องกลับมาได้เพราะว่าถ้า กล้องกลับมายังกลับมาไม่ทันนะฮะในสนามที่13 14อะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้อง มาคิดเลยฮะว่าจะต้องเอานักแข่งแทนไหมซึ่งก็คงไม่มีตัวเลือกอื่นนะครับก็มีอยู่แค่คนเดียว เอา test rider มาอีกคนนึงก็คือหมายเลข41มาเนี่ย มันก็รูปแบบการทำงานมันก็จะเปลี่ยนไป นะครับ เอาละฮะก็เมื่อวานนี้ track มันก็แห้งนั่นแหละแต่อุบัติเหตุมันก็มี นะครับโดยเฉพาะในช่วงแรกๆที่ ยางก็ยังไม่อุ่นไม่ร้อนดีระดับการยึดเกาะก็ยังไม่นั่นนะฮะแล้วการจราจรมันค่อนข้างหนาแน่น การที่ไปออกสตาร์ทใน grid ที่แบบว่าอยู่ท้ายหรืออยู่กลางๆแถวอย่างเงี้ย ยิ่งแบบว่าชิงโฮช็อตโค้งแรกกันไปนะฮะ ก็ พอมาปุ๊บเนี่ยการยึดเกาะยังไม่ดีพอพลาดเสร็จปุ๊บแล้วก็มันก็ไปทิ่มไปชนใครเขาเข้า เป็นไปประมาณนั้น ก็ได้เห็นฟูนันเดสนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ็บมากเจ็บน้อยนะแต่ก็ลุกขึ้นมาอย่างไวในเมื่อวานนี้แล้วก็ รีบวิ่งไปขอโทษนะฮะ ภาพที่ผมได้เห็น ที่วิ่งไปขอโทษขอโพยกันแต่ในขณะที่ Nakagami นั้น ตอนนั้นก็คงจะรู้ตัวว่าเจ็บระดับหนึ่งนะครับก็ลุกกันไม่ไหวแล้วเท่าที่ผมเห็น เอานะครับขออวยพรให้นะครับ Nakagami นะครับก็ทั้งก้องสมเกียรติด้วยนะ นักแข่งของ Honda ทั้งสองคนที่บาดเจ็บอยู่และบาดเจ็บใน ขาในหัวเข่าด้านขวาเหมือนกันด้วยเนี่ยกลับมาไวๆครับกลับมาเร็วๆ Honda อยู่ในผลงานที่เรียกว่ายกระดับอย่างชัดเจนนะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้จะไปสู้กับเราทีม ระดับหัวแถวได้นะครับในทุกสนามเนี่ยแต่ก็ชนะการแข่งขันมาแล้วมีโพเดียมมาแล้ว แล้วก็ผลงานจากปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ย ก็เรียกว่าคนละอย่างกันเลยนะครับคือจากหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียวเนาะเอานะครับสุดท้าย ไปลุ้นกันนะครับในวันนี้กิจกรรมสโปทีวี2 TNT Sport 2 รับหน้าที่ถ่ายทอดสดทุกรอบการลงสนาม MotoGP นั้นจะมีการ warm up เนี่ยอยู่บ่าย 2:40 นาทีนะครับ 14:40 warm up 10 นาทีก็ถือว่าได้อะไรเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ไปตามที่ผมบอกมา การแข่งขัน Moto3 รุ่นเล็กก็ 16.00 น ครับ 4 โมง แล้วก็รุ่น Moto2 15.15 น นะครับ หลังจากนั้นก็พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ 1 ทุ่มตรง MotoGP ลงสนาม แต่ MotoGP นั้นรู้สึกว่ามีช่องทางการรับชมถ้าใครมีทีวีนะครับ ช่อง True for You 24 อันนี้ถ่ายแค่ MotoGP นะ ถ้าใครสะดวกผ่านทางทีวีก็รับชมทางช่อง 24 ได้ครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะรับชมทุกรุ่นเลยก็นั่นแหละสโปทีวี2แล้วก็ TNT Sport 2 นะฮะ หรือถ้าใครไม่มีเวลาแล้วอยากจะ rerun อย่างเมื่อคืนเนี่ยใครดูไม่ทันนะฮะ sprint race เนี่ย10 รอบเนี่ย ก็สโปทีวีช่องใน YouTube ที่นี่แหละ ช่อง Official หลักของสโปทีวีที่คนตามหลายๆแสนนะฮะ600,000 700,000นั่นแหละ ไปดูเลยเขาลงคลิปไว้ตั้งแต่เมื่อคืนกลางดึกเมื่อคืนแล้วครับ ก็สามารถที่จะไปดูย้อนหลังกันได้เนาะเอานะครับนี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาแจ้งนะครับทุกคนอีกสักครู่ก็น่าจะมีกิจกรรมไลฟ์สดใน Facebook Fanpage หรือมีโพสต์มีอะไรต่างๆ ตามมาเพื่อนๆก็สามารถติดตามกันได้ค่อยไปลุ้นนะครับฉลองความสำเร็จให้กับทุกคนด้วยกิจกรรมไลฟ์สดในคืนนี้ ประมาณสัก 2 ทุ่มครึ่งนะครับ คาดว่านะ เพราะว่าวันนี้มันแข่งเร็วครับวันนี้ 20 รอบเต็มๆนะครับ MotoGP เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ